ครับผมเอาไปต่อกันที่จังหวัดเลยครับผมกอรมนจังหวัดเลยจัดกิจกรรมประกวดสุนทรพจน์เยาวชนรักสถาบันเรียนเสริมสร้างความมั่นคงของชาติครับ อยู่ที่หอประชุมโรงเรียนเลยอนุกูลวิทยานายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานเปิดกิจกรรมประกวดสุนทรพจน์เยาวชนรักสถาบันเรียนครับเสริมสร้างความมั่นคงของชาติโดยมีพันเอกอภิชาติรานอกรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเลยครับหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูและก็นักเรียนในพื้นที่จังหวัดเลยเข้าร่วมกิจกรรมครับ
กิจกรรมนี้เพิ่นกะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนเกิดความตระหนักรู้ในบทบาทและก็ความสำคัญของสถาบันหลักของชาติพร้อมทั้งส่งเสริมการแสดงออกทางความคิดอย่างสร้างสรรค์ผ่านการกล่าวสุนทรพจน์ค่ะซึ่งเป็นเวทีในการแสดงศักยภาพของเยาวชนไทยที่มีความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อันสินำไปสู่ความมั่นคงของประเทศชาติอย่างยั่งยืนเนาะค่ะโดยมีนักเรียนจากสถานศึกษาต่างๆร่วม10หม่องนำกันเข้าร่วมประกวดค่ะ
ครับ
รวมผู้เข้าประกวดทั้งสิ้นนี่ก็18คนทางกอรมนจังหวัดเลยเพิ่นก็ยังคงมุ่งมั่นค่ะในการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความมั่นคงในทุกมิติโดยเฉพาะการปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติในกลุ่มเยาวชนนี่แหละค่ะเพื่อที่สิร่วมกันขับเคลื่อนสังคมไทยให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนต่อไปค่ะ
อืม ครับ
คือพอ อย่างก็ค่ะโต้วาทีบ่
อืม
กล่าวสุนทรพจน์โต้วาทีสมัยมัธยมนั่นว่ากลับเข้ามาแล้วเริ่มแบบเนาะน้องๆเยาวชนเริ่มสนใจแล้ว
ครับ แมน เออ ครับผม
ค่ะ